สวัสดีทุกคนนี่นะครับ อยู่กับผมTW และวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียนซีซั่น3ภาคที่ 2 กันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย แต่ก่อนที่รับชมเชื่อมือไปกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อาการบาดเจ็บของอาโอกิดีขึ้นแล้ว ทุกคนต้อนรับอาโอกิกับยิ้มเป็นอย่างดีอาโอกิทำท่าเหมือนจะแขวนนวม แต่ว่ามันไม่ใช่อาโอกิพาคนมาด้วย2คน เป็นคนผอม1คน คนอ้วน1คนสองคนนี้ชอบอาโอกิมาก ตั้งแต่วันนี้พวกเขาจะยอมเป็นศิษย์ของอาโอกิทากามุระใช้สองคนนี้ไปซื้อน้ำผลไม้ แต่ก็ต้องแห้วแดง เพราะมันไม่ฟังใครนอกจากอาโอกิเลยอิปโป้ไปดูการชกของเซนโด เสียงเชียร์ของเซนโดกระหึ่มมาก การชกเริ่มขึ้น เซนโดพุ่งเข้าใส่ทันที หมัดที่หนักหน่วงทะลุการ์ดคู่ชกได้สบายสบายจากนั้นเซนโดก็ใช้ smash ปิดฉาก เซนโดชนะด้วยเวลาอันสั้น อิปโป้เดินไปหาเซนโดที่ห้องพัก เซนโดตอนนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่นั่นอิปโป้ได้เจอกับสวามุระมาจากนาโกย่า อิปโป้รู้จักคนนี้ดี สวามุระเป็นอันดับ 3 ของรุ่นเฟเธอร์เวท อิปโป้เดินเข้าไปเพื่อจับมือสร้างพันธมิตร แต่สวามุระไม่จับด้วย เขาไม่อยากจับมือกับคนที่เขาจะชนะหรอก พูดเสร็จสวามุระก็เดินออกไป เซนโดไม่อยากยอมรับเท่าไหร่ แต่ก็เถียงไม่ได้เพราะซาวามุระมันเก่งจริงๆ ตอนที่เซนโดลงนวมกับซาวามุระ เซนโดโดนไล่ตลอดเวลา ซาวามุระเดินกลับมาบอกกับอิปโป้ในการแข่งอย่ามาใช้เดมซี่โลต่อหน้าเขา เพราะเดมซี่โลมันคือท่าทางของพวกกระจอกทำเอาอิปโป้ stun ไปพักหนึ่งอิปโป้กำลังจะกลับบ้าน ระหว่างทางอิปโป้ก็คิดไปด้วย ถ้าเป็นไปได้อิปโป้อยากจะเอาเดมซี่โลไปชนะสวามุระแต่ไปที่การแถลงข่าวก่อนชกของทากามุระผู้ท้าชิงคือแลรี่เบอร์นาร์ดคนแรกที่ออกมาพูดคือผู้ท้าชิงแลรี่บอกว่าศึกครั้งนี้จะเป็นศึกการแลกกำปั้นที่เดือดที่สุด เขาหวังว่าทากามุระจะไม่วิ่งห่างจุกตูดทากามุระที่ได้ยินก็พูดบ้าง อย่างแรกเลยทากามุระบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะสละตำแหน่งของริดมิดเดิลเวททากามุระจะคว้าแชมป์ 6 ระดับมาให้ได้ มันจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครทำได้มาก่อน ทากามุระพูดต่อว่าการสู้กับแลลี่ครั้งนี้ เขาจะชนะโดยที่แลลี่ไม่ต้องออกหมัดก่อนที่ทากามุระจะไปไต่แชมป์ 6 ระดับ แลลี่จะเป็นเครื่องสังเวยให้เขา ตัดมาวันชก ทุกคนเป็นห่วงทากามุระมาก เพราะคำพูดของทากามุระทำให้แลลี่เดือดสุดๆ ทากามุระทำตัวชิลมาก เขามีอาวุธลับซ่อนไว้อยู่ ทากามุระและแลลี่ขึ้นไปบนเวที การชกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ทั้งสองเดินไปชนมือกันที่กลางเวทีแลลี่ปัดมือของทากามุระออก การชกเริ่มขึ้นแล้ว ทากามุระหันหน้าไปมองอะไรบางอย่าง ใช่แล้วนี่คือท่าไม้ตายใหม่ของอาโอกิ แต่มันเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรด ทากามุระเล่นหันไปทั้งตัวเลย เขาคิดว่ามันต้องได้ผลแน่ๆ แต่กลับกันเลย แลลี่ไม่ได้หันตามไป หมัดพุ่งเข้าหน้าทากามุระเต็มเต็มทากามุระเดินเซไปเซมาแลลี่ไม่รอช้าเดินลุกเข้าใส่ทันทีทากามุระตั้งสติขึ้นมาได้เขาติดมุมอยู่ก็จริงแต่หมัดของแลลี่ไม่โดนทากามุระเลยพอได้จังหวะทากามุระก็ปล่อยหมัดตรงสวนขึ้นไปหลังจากนั้นก็ยัดหมัดกดแลลี่จนติดเวทีกรรมการยุติการชกทากามุระชนะคนดูปาขยาใส่เต็มเวทีเพราะทากามุระทำอะไรที่โคตรจะงี่เง่าที่ห้องพักทากามุระและกระทืบอาโอกิไม่ยั้งทากามุระโทษว่านี่คือความผิดของอาโอกิแต่แก่เดินเข้ามาด้วยท่าทีที่น่ากลัวและสิ่งที่ทุกคนกลัวก็เกิดขึ้นแต่แก่ด่าทากามุระไม่ยั้งเลยเรียกได้ว่าเน้นทุกดอกทากามุระวิ่งหนีไม่สนใจอิทากาคิคิดว่าถ้าเขาเป็นทากามุระเขาคงจะป้องกันแชมป์และเก็บตังค์ไปเรื่อยๆแค่นั้นก็รวยแล้วชิมุระเลยบอกให้ฟังว่าสำหรับทากามุระแล้วเงินมันไม่ได้สำคัญทากามุระชอบที่ค้นหาตัวเองตัวอย่างดูได้จากข้างหน้าเลยทากามุระมันวิ่งไปโดยที่ทิ้งเข็มขัดไว้อิปโป้ก็ไปคุยกับตาแก่ในห้องตาแก่บอกว่าอิปโป้ควรไปต่อได้แล้วแต่ตอนนี้มันติดอยู่อย่างเดียวคือสารท้ารบมันมีถึง4ใบมีคนอยากล้มอิปโป้ถึง4คนก่อนที่จะไปต่ออิปโป้ต้องทำให้คนพวกนี้รู้ว่าอิปโป้คือที่หนึ่งตาแก่ยื่นรายชื่อให้อิปโป้เป็นคนเลือกเองคนที่อิปโป้เลือกมาคือสวามุระตาแก่กับยางิสตันไปพักใหญ่แต่เขาก็ตกลงเพราะสีหน้าของอิปโป้ตอนนี้อยากปะทะมากตาแก่บอกกับยางิว่าสวามุระเป็นคนที่น่ากลัวมากการต่อสู้ครั้งนี้เขาไม่สนว่าอิปโป้จะแพ้หรือชนะเพราะอิปโป้ต้องแกร่งกว่าเดิมแน่นอนอิปโป้กลับไปดูเทปของสวามุระอิปโป้ตกใจต้องเรียกทุกคนมาดูด้วยกันในเทปสวามุระออกหมัดเคาน์เตอร์ที่น่ากลัวมากคู่ต่อสู้ไม่ทันได้ออกหมัดเลยสวามุระมีหลายจังหวะมากที่จะชนะแต่เขาก็ไม่ทำสวามุระต้องการจะขยี้ทั้งร่างกายชื่อเสียงและจิตใจของคู่ชกอิปโป้เปิดช็อตหนึ่งให้ดูมันเป็นช็อตที่คู่ชกทำฟาวล์ศอกของคู่ชกมันไปโดนหน้าสวามุระคู่ชกเข้ามาขอโทษได้ดีแต่สวามุระไม่ยอมเขาต่อยหน้าคู่ชกจากนั้นก็เอาศอกกระแทกคืนไปแนะนำให้โดนปรับแพ้ทันทีแต่กามุระเรียกฟูจิกับอิมุระมาเพื่อให้ข้อมูลกับอิปโป้อิมุระบอกว่าสวามุระเป็นคนที่ชอบเล่นสนุกเขาจะไม่ยอมชนะง่ายๆจะเล่นจนกว่าคู่ชกจะไม่ไหวความเก่งของซาวามุระไม่ได้หยุดอยู่แค่เวทีเวลาที่ซาวามุระออกไปด้านนอกใครที่เดินชนหรือทำให้ซาวามุระไม่พอใจซาวามุระจะอัดพวกนั้นจนเละทากามุระมีอะไรจะพูดมาตั้งนานแล้วเรื่องนั้นคือมันอึดอัดคนเกือบ10คนมาอัดกันอยู่ในห้องทากามุระตัดภาพไปที่สวามุระตอนนี้กำลังมีเรื่องอยู่ที่ข้างถนนคนที่โดนเล่นขู่ว่าจะไปฟ้องตำรวจเพื่อให้สวามุระโดนปลดออกจากอาชีพนักมวยสวามุระที่ได้ยินแบบนั้นก็เอากำปั้นยัดปากคนนั้นไป แล้วจากนั้นเขาก็กลับมาที่ยิม ผู้จัดการพยายามเข่งเรื่องการวิวาทแล้ว แต่ซาวามุระก็ไม่ฟัง ตอนนี้ซาวามุระอยากจะเจอกับอิปโป้จนทนไม่ไหวแล้ว อิปโป้ต่อยกระสอบทรายอย่างต่อเนื่อง ระหว่างที่ต่อยก็คิดเรื่องของซาวามุระตลอดเวลา แต่แก่เดินมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าคู่แข่งของอิปโป้คือซาวามุระ ซาวามุระขี่รถไปหาอาจารย์เก่าของเขา ทั้งคู่แวะไปกินข้าวด้วยกัน อาจารย์ดีใจมากที่ซาวามุระจะได้ขึ้นชิงแชมป์ ซาวามุระบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบหมัดเคาน์เตอร์เท่าไหร่หมัดเคาน์เตอร์เป็นหมัดที่ใช้แรงของคู่ชกย้อนเข้าหาตัวเองซาวามุระไม่สนใจเรื่องอาการบาดเจ็บของคู่ชกที่เขาสนมันมีแค่การได้ซัดหน้าคนเท่านั้นซาวามุระวางตัวเองเป็นนักล่า เขาชอบที่จะกินเนื้อของคนที่เป็นเหยื่อ แล้วตอนนี้เขาก็อยากรู้ว่าเนื้อของแชมป์มันเป็นยังไงซาวามุระกินเสร็จก็ออกจากร้านไป อาจารย์นึกในใจ เขาเข้าใจความรู้สึกของคนที่เสียพ่อแม่ไป อาจารย์กังวลว่าซาวามุระจะเหงาเลยส่งไปที่ค่ายมวยของเพื่อนเขานั่นเป็นจุดกำเนิดของหมาป่าอันดุร้าย ทุกคนยืนดูอิปโป้ซ้อมต่อยกระสอบทราย พูดกันตามตรง ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครคิดวิธีสู้ได้เลย อย่างให้รู้กันว่าเดมซิโลแพ้ทางหมัดเคาน์เตอร์ อิปโป้ต้องหาวิธีซ้อมให้ได้ ถ้าไม่งั้นก็เตรียมตัวแพ้ได้เลย อิปโป้อยากเอาเดมซิโลจัดการกับสวามุระ เพราะสวามุระเล่นหยามกันแบบชัดเจน เพราะแบบนั้นอิปโป้ต้องคิดเดมซิโลแบบใหม่ให้ได้ อิปโป้ขอให้ทุกคนช่วยเขาซ้อม ชิมุระที่ยินแบบนั้นก็จัดให้การซ้อมลงนวมได้เริ่มขึ้น อิปโป้ใช้เดมซิโลทันที ชิมุระใช้สมาธิเพื่อจับจังหวะการเคลื่อนที่ของเดมซิโลมาทำงานเหมือนลูกตุ้ม ชิมุระจับทางถูกแต่ไม่สามารถต่อยสวนคืนได้ เพราะแรงกดดันที่ออกมาจากอิปโป้มันสูงมาก ทากามุระบอกว่าอิปโป้ต้องเปลี่ยนแปลงอีกเยอะ วันต่อมาตาแกบอกให้อิปโป้ออกไปวิ่งแทนการซ้อมชก เพราะอิปโป้ดูเป็นกังวลเกินไป อิทากาคิเผลอเดินไปชนกับลูกกระจอกของอาโอกิทำให้สมุดจดวิจัยหล่นอิทากาคิหยิบขึ้นมาดู ข้างในมันคือข้อมูลเกี่ยวกับหมัดกบของอาโอกิแบบละเอียดมากๆ อิทากาคิถามถึงท่าเดมซิโลมันมีจดก็จริงแต่มันเขียนแค่หัวข้อไว้ ไอ้อ้วนยื่นมือขอสมุดคืน อิทากาคิระแวงตั้งท่ารอ ตอนนั้นที่อิทากาคิคิดอะไรออก อิทากาคิเรียกชิมุระกับอาโอกิมาคุยที่ร้านกาแฟตอนนี้อิทากาคิรู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้เกิดความกดดัน เดมซิโลจะหมุนซ้ายหมุนขวาไปเรื่อยๆ และจังหวะที่ปล่อยหมัดอิปโป้จะบิดตัว นั่นทำให้มุมนั้นมองไม่เห็นหมัดเลย ตามสัญชาตญาณของมนุษย์จะกลัวสิ่งที่ไม่รู้กับสิ่งที่ไม่เห็น วิธีแก้เรื่องความกดดันสมมุระก็แค่ถอยห่างออกไป แค่นั้นมุมมองก็จะกว้างขึ้นทำให้เดมซิโลเป็นแค่หมัดธรรมดาเท่านั้น จากการที่ซาวามุระมั่นใจมาก แสดงว่าซาวามุระก็รู้ข้อนี้ดีเหมือนกัน อิปโป้ที่ออกไปวิ่งก็คิดเรื่องเดมซิโลไม่หยุด จู่ๆอิปโป้ก็หยุดวิ่ง คนที่อิปโป้เพิ่งวิ่งผ่านไปคือวอลุก อิปโป้วิ่งเข้าไปทักทายด้วยความดีใจ วอลลุกมาที่นี่ก็แสดงว่าเขากำลังจะกลับคืนสังเวียนอิปโป้ดีใจมากที่ได้ยินแบบนั้นจริงๆวอลลุกมาญี่ปุ่นได้2วันแล้วแต่ว่าหาที่นอนไม่ได้เลยเลยแวะนอนข้างทางมาเรื่อยๆอิปโป้ที่ได้ยินแบบนั้นก็พาวอลลุกไปที่บ้านของเขาวอลลุกนั่งกินข้าวและนึกถึงเรื่องที่รัสเซียก่อนจะออกมาวอลลุกรู้ดีว่าเส้นทางของเขามันลำบากมากแต่วอลลุกจะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเขาจะไม่หันหลังกลับมาที่ที่วอลลุกจะไปคืออเมริกาแต่ก่อนจะไปเขาต้องไปเอาของจากเพื่อนก่อนอิปโป้เปิดเทปการชกกับเซนโดให้ดูแล้วก็ต่อด้วยเทปอิโอโอวอลลุกตั้งใจดูมากดูเสร็จอิปโป้ก็ออกไปฝึกหลังบ้านการผ่าฟืนช่วยเพิ่มกำลังแผ่นหลังได้แต่ในเมืองมันไม่มีฟืนอิปโป้เลยใช้ค้อนปอนทุบยางแทนอิปโป้ทำแบบนี้ทุกคืนเพื่อสร้างกำลังอิปโป้อยากจะขอร้องให้วอลลุกมาเป็นคู่ซ้อมให้เขาแต่วอลลุกก็ปฏิเสธไปวอลลุกไม่อยากให้ใครเรียกเขาว่าไวท์แฟงอีกแล้วเขาจะเริ่มเดินทางใหม่แล้วอีกอย่างวอลลุกห่างจากมวยไปนานการจะกลับมาฟิตแบบเดิมต้องใช้เวลานานมากเวลามันคงไม่ทันถ้าต้องรออิปโป้ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจแต่ไปที่สวามุระตอนนี้สวามุระลงดวงกับคนรุ่นใหญ่กว่าสวามุระแทบไม่ต้องมองก็สามารถต่อยโดนได้แค่หมัดเดียวทำเอาจอดไปเลยหลังจากวันนี้สวามุระอยากได้เหยื่อเพิ่มเขาขอวันละ5คนผู้จัดการเองก็ตกลงวอลลุกเข้าซ้อมที่ยิมของตาแกระหว่างที่ตาแกติดต่อเพื่อนที่อเมริกาให้วอลลุกสามารถซ้อมที่นี่ได้แบบเต็มที่แก๊งหมาวัดที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่าอยากให้วอลลุกเป็นคู่ซ้อมให้อิปโป้เรื่องทักษะความเร็ววอลลุกมีครบที่ยิมวอลลุกยืนซ้อมกับอิปโป้เห็นได้ชัดเลยว่าวอลลุกไม่ฟิตเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนตอนเย็นอิทากาคิเห็นวอลลุกกำลังเช็คลูกปั้นของทากามุระใช่แล้ววอลลุกโดนลูกกระจอกของอาโอกิรับน้องอิทากาคิที่เห็นแบบนั้นก็วิ่งขึ้นไปหาทันทีอิทากาคิยื่นกระดาษใบหนึ่งให้วอลลุกแล้วขอให้วอลลุกช่วยอิปโป้วอลลุกก็ปฏิเสธเหมือนเดิมร่างกายเขาไม่เหมือนเมื่อก่อนถ้าเป็นตอนนี้คงช่วยอะไรไม่ได้วอลลุกกลับมาดูเทปการชกของอิทากาคิวอลลุกรู้ทันทีว่าซามูระเป็นภัยร้ายแรงต่ออิปโป้อิปโป้กลับมาบ้านก็เห็นว่าวอลลุกไม่อยู่แล้ววอลลุกออกไปวิ่งด้านนอกวอลลุกจะฟิตร่างกายเพื่อช่วยอิปโป้แม่อิปโป้มาตามวอลลุกกลับไปกินข้าวที่บ้านอิปโป้เองก็ตามมาด้วยตอนนี้อุเมซาวะกำลังหิวมากอิปโป้กับวอลลุกเลยแข่งวิ่งกันฝ่ายที่ชนะคืออิปโป้อิปโป้เข้าไปหยิบนวมของวอลลุกออกมาวันนี้วอลลุกตกลงเป็นคู่ซ้อมให้อิปโป้การชกเริ่มขึ้นวอลลุกพุ่งเข้าทันทีหมัดไวแฟงพุ่งเข้าหน้าอิปโป้เต็มๆอิปโป้เองก็ไม่ยอมใช้กาเซลพันสวนกลับไปสองคนนี้เอาจริงตั้งแต่ยกแรกจนมาถึงยกที่3วอลลุกเหนื่อยกว่าอิปโป้แบบเห็นได้ชัดอิปโป้ตัดสินใจใช้เดมซี่โลวอลลุกรับรู้ได้ถึงความกดดันมหาศาลอิปโป้ต่อยรัวๆจนกาดวอลลุกแตกตอนนั้นเองที่วอลลุกกระโดดถอยออกมาแล้วใช้หมัดเคาน์เตอร์หมัดเคาน์เตอร์มันสะท้อนแรงของคู่ชกและอิปโป้ที่ใช้เดมซี่โลอยู่แรงปะทะมันเลยเพิ่มแบบทวีคูณอิปโป้หมดสติคาเวที หลังจากนั้นวอลูกก็ลากับทุกคนก็หาที่อยู่ทางอเมริกาได้แล้ว การซ้อมครั้งนี้เป็นของขวัญอำลา และเป็นการให้ความรู้ไปในตัว วอลูกไปขอบคุณแม่ของอิปโป้แม่อิปโป้ใจดีมากนั่นทำให้วอลูกนึกถึงแม่ของตัวเองอุเมสวะเป็นคนไปส่งวอลูกที่สนามบิน วอลูกบอกว่านี่ไม่ใช่การจากลา ถ้าเขากับอิโป้ยังชกมวยอยู่ สักวันคงได้เจอกันแน่ แต่แกขึ้นไปหาอิโป้ที่ด่านฟ้า อิโป้ช็อกมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าแกบอกว่าหมัดเคาน์เตอร์ของวอลูกถูกยั้งแรงไว้ ถ้าเป็นสวามุระอิโป้ต้องเจ็บหนักกว่านี้แน่ อิทากาคิเชื่อว่าอิโป้จะไม่ยอมแพ้ คนอย่างอิโป้ต้องสู้จนถึงที่สุด อิโป้ดูไม่ท้อเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้น อิโป้บอกกับตาแก่ว่าเขาจะลองทำมันทุกวิธี เขาอยากจะชนะไฟครั้งนี้ จริงๆมันมีอยู่วิธีหนึ่งแต่ตาแก่ไม่สามารถบอกได้ เพราะข้อต่อจะได้รับความเสียหายรุนแรง มันอาจจะทำให้อิโป้เสียอาชีพนักมวยไปเลย อิโป้ออกไปวิ่งโดยมีอุเมสวะตามหลังอยู่ อิโป้บอกว่าเขาจะพยายามเต็มที่ เขาจะชนะไฟนี้ให้ได้ อิโป้วิ่งจนถึงตอนเย็น ระหว่างที่วิ่งอิโป้ก็คิดเรื่องวิธีรับมือตลอดเวลา เดมซี่โลมาโดนจับจังหวะได้ง่ายเกินไป อิโป้เลยลองวิธีใหม่ อิโป้โยกตัวไปมาแล้วหยุดกระทันหัน นั่นทำให้เอวและเข่าได้รับความเสียหายรุนแรง แต่ถึงอย่างนั้นอิโป้ก็จะลองดู อิโป้จะสร้างกล้ามเนื้อเพื่อรับแรงของท่านี้ อีกแค่วันเดียวอิโป้ก็ต้องขึ้นชกแล้ว หมอยามากุจิเดินมาที่ยิม แต่แกเป็นคนเรียกเธอมา หมอเข้าไปดูอาการให้อิโป้กล้ามเนื้อของอิโป้เพิ่มขึ้นจากครั้งก่อนมาก นั่นถือเป็นเรื่องที่ดี แต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงคือ เอวและหัวเข่าของอิโป้อักเสบมาก เธอไม่รู้ว่าซ้อมอะไรอยู่ แต่มันอันตรายกับอิโป้แน่นอน แต่แกบอกว่าอิโป้กำลังพัฒนาอีกขั้น เดมซี่โลกำลังถูกพัฒนาเพื่อต่อกรกับสวามุระ หมอไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ แต่ยังไงอิโป้ก็ไม่ยอมฟัง หมอเลยบอกขีดจำกัดของอิโป้ให้ฟัง อิโป้ใช้ท่านี้ได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้น ถ้าทำเกินอิโป้ได้แขวนนวมแน่ โซมุระกำลังขี่รถกลับบ้าน ระหว่างที่มีพวกนักเลงเข้ามาหาเรื่องเขา พวกนักเลงรู้ว่าโซมุระกำลังลดน้ำหนักคงไม่มีแรงสู้แน่ๆ อาจารย์ของโซมุระเดินมาเห็นรถพอดี พอเดินเข้าไปดูที่ซอกตึกก็เห็นว่าโซมุระกำลังจะแทงคนอาจารย์เรียกเข้าไปห้ามทันโซมุระขอบคุณที่ห้ามเขาไว้ ก่อนจะให้ตั๋วแล้วจากไป คุมิจังยืนรออิโป้อยู่ด้านหน้าหอ วันนี้อิโป้มีชั่งน้ำหนัก เธอเลยทำข้าวกล่องมาให้ อิโป้ยืนจับมือกับโซมุระอยู่ โซมุระไม่ยอมปล่อยมือออก มันบอกว่าตัวเองหิวมาก โซมุระอยากจะชกกันตรงนี้เลย อิโป้บอกว่าให้รอพรุ่งนี้ก่อน อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น อิโป้ออกจากห้องชั่งมาด้วยอารมณ์ที่ไม่ค่อยดี แต่แกรู้ว่าวันนี้อิโป้มีนัด แต่แกเลยอนุญาตให้อิโป้ไปได้ ระหว่างทางอิโป้เจอกับอาจารย์ของสวามุระ อาจารย์มาขอร้องให้อิโป้จัดการสวามุระที่ช่วยแสดงให้เห็นว่ายังมีคนที่แกร่งกว่าเขาอยู่ การพูดทั้งหมดโซมุระได้ยินหมดเลยอิโป้ออกไปหาคุมิจังที่ด้านนอกแต่ก็ต้องพังงาเพราะมาชิบะมันตามน้องสาวมาด้วยทั้งสามเดินไปตามถนนด้วยกันมาชิบะเห็นรถรุ่นที่กำลังอยากได้พอดีเขาลองเข้าไปนั่งดูแต่อิโป้กับคุมิจังห้ามไว้นี่มันรถคนอื่นตอนเองที่โซวามุระปล่อยหมัดใส่คุมิจังอิโป้เบี่ยงหมัดนั้นทำให้โดนแค่ถักๆมาชิบะใช้หมัด flicker แยบใส่ไปแต่ก็ไม่โดนอิโป้รีบเข้าไปห้ามไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะจัดการโซวามุระเองคุมิจังต้องกลับไปพร้อมมาชิบะก่อนไปเธอเอาข้าวกองให้อิโป้อิโป้อยากให้คุมิจังมาดูในวันชกเขาจะพยายามแบบเต็มที่ถ้าคุมิจังมาดูมันจะดีกับเขามากๆอิโป้นั่งเครียดอยู่ที่ท่าเรืออุเมซาวะไม่เคยเห็นอิโป้เป็นแบบนี้มาก่อนเลยอิโป้ไม่เคยบอกว่าโซมุระไม่เก่งแต่เขาไม่ชอบที่โซวามุระทำนอกเหนือกติกาอิโป้ตอนนี้ไม่สนขีดจำกัดของตัวเองแล้วอิโป้จะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะวันชกได้มาถึงเซนโดเดินมาเจอมิยาตาทั้งสองเลยเดินไปด้วยกันอีกคนที่เพิ่มมาคือดาเตะทั้งสามรู้ดีว่าเดฟซิโลแพ้หมัดเคาน์เตอร์ไม่ว่าฝ่ายไหนจะชนะคงเป็นงานที่หนักมากแน่ๆอุเมซาวะเข้ามาคุยกับอิโป้เพราะคิดว่าอิโป้น่าจะกำลังเครียดอยู่ไม่นานตาแกก็เรียกตัวอิโป้ออกไปโซมุระนอนอยู่ในห้องพักระหว่างที่นอนเขาก็นึกถึงเรื่องในอดีตโซมุระเอามีดฆ่าพ่อตัวเองเพื่อช่วยแม่แม่คิดว่าโซมุระก็เหมือนเด็กปกติทั่วๆไปแต่จู่โซมุระก็เริ่มแสดงให้เห็นว่าเขามีจิตใจที่โหดเหี้ยมแม่เลยเอาโซมุระไปให้มูลนิธิโซมุระจำความรู้สึกนั้นได้ดีมันอร่อยมากเขาอยากกินมันอีกครั้งอิโป้และโซมุระเดินขึ้นไปบนเวทีโซมุระเดินเข้ามาจ้องหน้าตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยกรรมการไม่รอช้าสั่งชกทันทีอิโป้เดินหน้าลุกใส่โซมุระแต่โซมุระก็เดินเลยอิโป้ไปเซนโดบอกว่านี่คือที่วิธีที่ซามุระจะดึงรสชาติของเนื้อออกมาอิโป้เดินหน้าลุกเต็มที่โซมุระทำได้แค่บล็อกไว้อิโป้ต่อยจนการ์ดแตกออกหมัดตรงกำลังจะพุ่งเข้าหน้าโซมุระตอนนั้นที่โซมุระขัดขาจนอิโป้ล้มมาหยุดแค่นั้นโซมุระพยายามจะต่อยทั้งๆที่อิโป้ล้มอยู่กรรมการสั่งตัดคะแนนอิโป้เดินหน้าบุกอีกครั้งหมัดเคาน์เตอร์ของโซมุระกำลังจะพุ่งมาแต่อิโป้ก็หลบและอัดลำตัวได้อิโป้ไล่โจรโซมุระติดมุมและยกที่1ก็หมดลงยกที่2มาแบบรวดเร็วทันใจโซมุระขอจับมือกับอิโป้พออิโป้จะจับมือโซมุระก็ชกแสกหน้ากลับมาอิโป้บุกเข้าหาซามูระทันทีกายของซาวามุระรับแรงของอิโป้ไม่ไหวซาวามุระรู้ว่าอิโป้มีความเร็วสูงเขาจะเพิ่มความเร็วให้ทันอิโป้แต่ก็ต้องตกใจเพราะอิโป้สามารถเพิ่มความเร็วได้มากกว่าเดิมอีกหมัดตรงพุ่งเข้าหน้าซาวามุระเต็มๆกรรมการเริ่มนับทันทีโซวามุระลุกขึ้นมาได้แต่ก็เซนิดหน่อยโซวามุระจะไม่ยอมให้จบง่ายๆแน่มาเดินมากอดกับอิโป้แล้วล้มทับจังหวะที่ล้มโซวามุระก็กัดผ้าพันมือของตัวเองพอลุกขึ้นมามันก็ไปขอให้พี่เลี้ยงใส่ให้มันซื้อเวลาเพื่อพักฟื้นกรรมการตามโซวามุระออกมาชกต่อท่าตั้งการ์ดของโซวามุระเปลี่ยนไป มันยื่นมือซ้ายออกมาด้านหน้า นี่คือสไตล์ที่แท้จริงของซาวามุระมันพิสูจน์แล้วว่าอิโป้แข็งแกร่งพอที่จะใช้อิโป้รับรู้ได้ว่าอันตรายช่วงแรกอิโป้ไม่ได้บุกเข้าไปพอหาจังหวะได้อิโป้ก็พุ่งเข้าทันทีอิโป้หลบหมัดแยบได้แต่พอดูดีๆหมัดก็กลับไปอยู่ที่เดิมแล้วหมัดที่สองพุ่งหาอิโป้แบบรวดเร็วหมัดของซาวามุระคือการบิดข้อศอกและหัวไหล่ทำให้หมัดหมุนเหมือนพายุพลังการทะลวงมันสูงมากตอนนี้หมัดของซาวามุระเหมือนกระสุนปืนที่จ่ออิโป้อยู่อิโป้บล็อกก็เดินเข้าไปใกล้ๆแต่ยกที่2ดันหมดลงซะก่อนซาวามุระบอกว่ายกต่อไปอิโป้เสร็จเขาแน่ยกที่3อิโป้เดินหน้าบุกเหมือนเดิมอิโป้บล็อกหมัดได้ไม่หมดทำให้หน้าเริ่มบวมอิโป้เข้าไปในระยะของตัวเองพอถึงระยะอิโป้ก็เตรียมออกหมัดตอนนี้ที่หมัดขวาของซาวามุระทำงานหมัดที่รวดเร็วเหมือนสายฟ้าฟาดอิโป้เกือบจะล้มลงหมดสติลงไปแต่เขาก็ได้สติกลับมาได้ขาอิโป้ได้รับบาดเจ็บมากตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อิโป้บุกเข้าไปอีกครั้งครั้งนี้อิโป้ใช้อัปเปอร์คัตแต่ก็โดนหมัดสายฟ้ามาอีกมันเร็วจนอิโป้มองตามไม่ทันอิโป้ล้มพิงตัวไปหาซาวามุระและยกที่3ก็จบลงอิโป้เจ็บหนักจากยกนี้แต่แก่เข้าไม่ได้สติอิโป้ตอนนี้ต้องใจเย็นๆและทำตามพื้นฐานไว้ยกที่4มาถึงซาวามุระใช้หมัดแยบรักษาระยะไว้แต่อิโป้ฟื้นตัวไวมากอิโป้เคลื่อนตัวตามพื้นฐานอิโป้สามารถหลบหมัดของซาวามุระได้พอถึงระยะอิโป้ก็ใช้อัปเปอร์คัตใส่ต่อด้วยการอัดลำตัวถึง3ครั้งซาวามุระทำได้แค่บล็อกอย่างเดียวเท่านั้นอิโป้ก็นำหมัดใส่การ์ดของซาวามุระตอนนี้ทุกคนไม่รู้เลยว่าซาวามุระกำลังจะคิดอะไรอยู่ซาวามุระรอให้อิโป้ถึงจุดที่อร่อยที่สุดอิโป้ใช้เดมซี่โลต่อยทะลวงการ์ดเข้าไปซาวามุระกระโดดถอยไปด้านหลังจังหวะนี้ซาวามุระต่อยเคาน์เตอร์ใส่อิโป้เต็มหน้าอิโป้ต้องเดินไปเกาะเชือกไว้ไม่ให้ล้มโซมูระเดินมาจ้องหน้าอิโป้แล้วระฆังก็ดังขึ้นอิโป้บอกกับตาแก่ว่าเขาไม่อยากแพ้ถ้าเขาแพ้กับคนแบบนี้มันคงเป็นเรื่องที่น่าตลกมากตาแก่ดูก็เห็นว่าอิโป้ยังสู้ไหวยกที่5อิโป้เดินบุกเข้าหาเหมือนเดิมเพราะนี่คือสิ่งที่อิโป้ทำได้โซมูระลดความเร็วของหมัดลงเพื่อให้อิโป้หลบได้สิ่งที่โซมูระทำคือการล่อเดมซิโลออกมาโซมูระรู้ว่ากล้ามเนื้อของอิโป้กำลังจะอ่อนตัวมันเลยลิ้มรสอิโป้ไม่ยั้งตอนนี้โซมูระรู้สึกดีจนแทบจะเป็นบ้าไปแล้วหมดยกที่5ยกนี้อิโป้โดนไปหนักมากอิโป้สติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเขาคิดว่าตัวเองต้องชกต่อไปเท่านั้นยกที่6ได้มาถึงอิโป้เดินหน้าบุกเหมือนเดิมครั้งนี้อิโป้ใช้เดมซิโลออกมาโซมูระกำลังรอจังหวะนี้อยู่ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าหมัดเคาน์เตอร์กำลังจะมาแล้วอิโป้ก็โดนไปเต็มๆแต่ครั้งนี้อิโป้ไม่ล้มถ้านี่เป็นการโดนครั้งแรกอิโป้คงแพ้ไปแล้วแต่ว่าได้วอลลุกช่วยซ้อมให้โซมูระที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ชอบใจมันเอาศอกกระแทกหลังอิโป้กรรมการเข้ามาเตือนเป็นครั้งที่2โซมูระบุกหนักใส่อิโป้แต่แก่ตอนนี้ทำได้แค่เชื่อใจอิโป้เท่านั้นอิโป้เอาเดมซี่โลออกมาอีกครั้งโซมูระที่เห็นแบบนั้นก็ยิ้มออกมามันเตรียมหมัดเคาน์เตอร์รอไว้แล้วตอนนี้ที่อิโป้ดึงจังหวะรอหมัดเคาน์เตอร์ของโซมูระวืดเดมซี่โล ของอิปโป้พุ่งเข้าหน้าซามุระจนกระเด็น ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับก้าวแรกสู่สังเวียนซีซั่น3 part ที่ 2 ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ